สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟัง มิจฉาชีพนะครับมาหลอกลวงอีกแล้วครับ รอบนี้ก็จะเป็น บัตรเครดิตนะครับผม อ้างว่าผมได้ไปกดบัตรเครดิตที่เชียงรายครับเชียงราย แล้วก็แอบอ้าง สถานีตำรวจ เมืองเชียงรายนะครับ โดยให้ผม ต่อสายเข้าไปคุยกับ ผู้หมวดนะครับ สุดท้ายก็โป๊ะแตกครับผมเพราะว่า ตอบผมไม่ถูกว่าเป็นผู้กำกับหรือว่าผบตรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
ต้องการสอบถามเพิ่มเติม กดเก้า ต้องการสอบถามเพิ่มเติม กดเก้า ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
บริษัทไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลด้านในคะ
ครับเห็น โทรเข้ามาแจ้งอะไรครับ
ค่ะ ค่ะกรุณาแจ้งชื่อและนามสกุลนะคะเพื่อการตรวจสอบข้อมูลในระบบค่ะ
Weerachart Rimsakul ครับ
คุณพีรชาตินะคะ
ครับ
อินสกุลนะคะ
ครับ
ถือสายรอสักครู่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณที่สื่อสายเรานะคะจากการตรวจสอบข้อมูลในระบบแล้วนะคะแจ้ง ว่าคุณมีบัตรเครดิต คุณมีจดหมายสารนะคะแจ้งว่าบัตรเครดิตที่ลงท้ายด้วยหมายเลขหกเก้าหกหกค่ะที่ทำการสมัครที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน
เสียงลง
มียอดค้างชำระอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ
บัตรเครดิตเลขที่อะไรครับ
หกเก้าหกหกค่ะ
หกเก้าหกหก
ค่ะถูกต้องค่ะ
ธนาคารอะไรครับ
ที่ทำการสมัครที่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะสำนักงานใหญ่รัชโยธิน
ไม่มีนะครับหกเก้าหกหก
อ่าคุณยืนยันใช่ไหมคะว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของบัตรเครดิตใบนี้
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วดิฉันขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยนะคะคุณเคยไปทำธุรกรรมที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินบ้างไหมคะ
ครับ ไม่เคยครับ
คุณเคยให้ผู้อื่นยืมบัตรประชาชนหรือนำบัตรประชาชนของคุณไปทำธุรกรรมแทนบ้างไหมคะ
ไม่เคย
คุณเคยไปที่จังหวัดเชียงรายไหมคะ
ไม่เคยครับ
เนื่องจากบัตรเครดิตใบนี้นะคะมีการรูดซื้อสินค้านะคะที่ห้างเซ็นทรัลเชียงรายนะคะคุณได้ใช้บัตรประชาชนของคุณสมัครสมาชิกภายในห้างบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาคุณมีการกู้ซื้อบ้านซื้อรถบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
ให้คุณลองคิดดูอีกทีนะคะ
สองปี
ว่าคุณได้นำบัตรประชาชนไปใช้ที่ไหนบ้างคะ
ไม่มีนะครับ
ได้ตกหล่นหายบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ดิฉันเกรงว่าข้อมูลของคุณพีรชาตินะคะ จะเกิดการรั่วไหลนะคะ ถูกบุคคลอื่นแอบอ้างนำชื่อสกุลของคุณนะคะ ไปสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้มียอดค้างชำระอยู่ที่
อืม
หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ
อืม
ทางที่ดีดิฉันแนะนำให้คุณไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะคะ รบกวนคุณช่วยหากระดาษและปากกานะคะ มาจดเนื้อความสำคัญนะคะ เพื่อนำไปแจ้งความด้วยค่ะ
ได้ครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับ
คุณ Weerachart Rimsakul นะคะ
ครับ
ได้สมัครบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัตรลงท้ายด้วย หกเก้าหกหก
อืม
ค่ะ ยอดค้างชำระอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ในส่วนของการแจ้งความนะคะ คุณจะต้องไปแจ้งที่สวอเมืองเชียงรายนะคะ อย่างที่ดิฉันแจ้งค่ะ ว่าบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ได้รูดซื้อสินค้าที่ห้างเซ็นทรัลเชียงรายนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชียงรายนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ และให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคุณนะคะ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกไปที่จังหวัดเชียงรายไหมคะ
ไม่สะดวกเลยครับ
ถ้าหากคุณยังยืนยันเจตนารมณ์ว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใบนี้ คุณยินยอมให้ทางเราช่วยเหลือติดต่อประสานงานให้คุณได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรงไหมคะ เราจะมีการต่อสายให้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปนี้นะคะ จะมีการบันทึกเสียงสนทนานะคะ เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีความทางกฎหมายหากมีการดำเนินการขึ้นชั้นศาลเมื่อใดนะคะ ไฟล์เสียงนี้นะคะ จะเป็นหลักฐานว่าคุณไม่ได้เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใบนี้นะคะ รบกวนนะคะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณโดนแอบอ้างนำชื่อสกุลนะคะ
อืม
มาสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
ค่ะถือสายรอสักครู่ค่ะ
ได้ บ่อย
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ครับไม่ทราบติดต่อเรื่องอะไรครับ
ครับผม เห็นไปรษณีย์เขาให้โทรหาครับ ว่าผมไปอะไร
ครับ
บัตรเครดิตอะไร ที่นั่น
บัตรเครดิต
ครับ
ครับ ไปรษณีย์ได้แจ้งมาว่ายังไงครับคุณ
เขาว่าผมใช้บัตรเครดิตที่เชียงรายนะครับ
ใช้บัตรเครดิตที่เชียงรายใช่ไหม
นี่ผมเรียนสายกับคุณอะไรครับ
ผมร้อยตำรวจตรีสรันศรีวิชัยครับ
อะไรนะครับ
ร้อยตำรวจตรีสรันศรีวิชัยครับ
สรันศรีวิชัยเหรอครับ นี่สปออะไรครับผม
ผมอเชียงรายครับ
ครับผมยังไงต่อดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับ แล้วคือมีเรื่องอะไรมาครับนี่
เห็นเขาว่าผมค้างบัตรเครดิตโดยที่ไม่ได้ไปรูดไงครับ
ครับ แล้วคุณได้ไปสมัครบัตรเครดิตใบนี้ใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ครับ ก็ ให้ ให้ให้ให้สารวัตร ดูดูให้หน่อย ให้ให้อะไรผมเรียกอะไรดี
ครับ
ร้อยตำรวจอะไรนะ ผมต้องเรียกผู้หมวดหรือผู้กอง
สลันครับ หมวดครับหมวดหมวด
อ่าให้ให้ให้หมวดทำให้หน่อย ผมต้องทำยังไง เพื่อยืนยันไม่ว่าไม่ได้ใช้บัตรไง
ก็คือ คุณเนี่ยไปแจ้งความใช่ไหมคุณ
ก็เนี่ยเขาส่งมาให้แจ้งที่คุณเนี่ย
ครับ
เขาส่งมาให้ให้แจ้งที่หมวดเนี่ย
นั่นก็คือว่าเราต้องลงบันทึกประจำวันไว้นะครับคุณ
อืมแจ้งเลยครับว่า
แล้วคุณสะดวกที่จะเดินทางนำบัตรประชาชนมาแจ้งความในวันที่ที่เกิดเหตุไหมคุณ
วันไหนนะ
สะดวกที่จะนำบัตรประชาชนมาแจ้งความในพื้นที่ที่เกิดเหตุไหม
เอาไอโอเปอเรเตอร์ไปรษณีย์เขาบอกให้แจ้งที่คุณได้เลย แจ้งแจ้งออนไลน์ได้ไหม
ก็คือว่าคุณไม่สะดวกที่จะเดินทางมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ผมเรียนสายกับคุณอะไรครับ
อภิชาติครับ
อ่ะพิชาติใช่ไหม
ครับ
ครับนามสกุลเลยครับ
ครูสกุลครับ
ครูสกุล
ครับ
ครับ แต่คุณไม่สะดวกที่จะเดินทางมาใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานต่อครับ อันนี้อยู่นครพนมครับ
อะไรนะ นครพนมแต่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาใช่ไหมครับ
ครับผม
ในกรณีที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับทางสภ.เมืองเชียงรายของเรามีนโยบายแจ้งความผ่านทางไลน์ได้นะคุณคุณเล่นไลน์เล่นอะไรไหม
ครับผม อ๋อเล่นครับ
เล่น
ครับผม
ครับขอไอดีไลน์คุณหน่อยครับ แล้วเราจะได้ทำการบันทึกเสียงและลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานนะครับคุณ
เดี๋ยวนะผมไม่มี ไอ ดี ไลน์ครับ
ผูกติดกับเบอร์ไหมคุณ
ถูกอยู่ครับผม
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
สามสี่แปดหนึ่ง
สามสี่แปดหนึ่ง
ครับ
Weerachart นี่เปล่าคุณ
ได้ไหมครับ
ครับชื่อ Weerachart นี่เปล่าครับคุณ
ใช่ครับ
ที่เป็นรูปขาวดำเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะ ที่ได้ แอดไลน์ไปแล้วนะคุณขึ้นไหม
เดี๋ยวนะครับ ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีเหรอครับเจ้าหน้าที่ได้ เพื่อนเพื่อนแล้วทักไลน์ไปแล้วนะครับคุณ
เบอร์เบอร์อะไรนะครับของของพี่อ่ะของหมวดอ่ะเดี๋ยวผม add เข้าไปใหม่
ของผมเป็น ไอ ดี นะครับคุณ
อ่า ไอ ดี อะไรครับ
P O L ครับ
อะไรนะครับ
P O L
อะไรนะครับ E อะไร E หรือ P หรือ C สะกดเป็น
P O L
P อะไรครับ E ก๊อป
I C E โปลิสครับ
อ๋อ P โปโปแลนด์ใช่ไหม
ครับ
O ออสการ์ใช่ไหม
ครับ
L ลาวใช่ไหม
ครับ
อะไรอีก
P O L I
I
C E
ครับ ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดแปดครับ
ครับ หมดได้ยัง
ครับหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนะ เอ่อที่เป็นรูปไอ้ผบตรเหรอครับใส่แว่นเนี่ย
อะไรครับ
ที่เป็นรูปผบตรใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับคุณผมเป็นรูปโลโก้สภ.เมืองเชียงรายครับคุณ
เอาแล้วคนที่ยืนอยู่นะครับ
อ๋อ ภาพพื้นหลังมันเปล่าครับคุณ
ใช่ใช่อันนี้
ถ้าภาพพื้นหลังอะใช่ครับ
อันนี้รูปใครครับ
ครับ
อันอันนี้รูปใครนะครับ
รูปท่านรองครับ
คนที่ยืนน่ะ ผู้กำกับหรือว่า ใครนะ
ผู้กำกับครับ
ผู้กำกับหรือว่าผบตร ผมคุ้นคุ้นหน้าอยู่
ผู้กำกับครับท่าน
ฮะ
ผู้กำกับครับ
ผู้กำกับหรือผบตรผมคุ้นคุ้นหน้าอยู่
อะไรนะครับคุณ
ผู้กำกับหรือผบตรผมคุ้นๆหน้าอยู่
ผู้กำกับครับผู้กำกับครับคุณ
ผู้กำกับใช่ไหม ผู้กำกับเชียงรายใช่ไหม อืมโอเคผมเข้ามาแล้ว ทำยังไงต่อ ทำไงต่อครับ โหลหมวด
ครับ
ยังไงต่อ
อ่าคุณได้ทักไลน์กลับมาแล้วใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเจ้าที่เนี่ยขออนุญาตโทรทางไลน์นะครับคุณช่วยเริ่มการบันทึกเสียงด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับ
ครับขออนุญาตวางสายจากทางนี้นะครับคุณ
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องวางก็ได้ครับโทรมาเลยครับ โหล
ไม่ต้องวางใช่ไหม
ใช่
ครับ อ่า
หลังจากที่มิจฉาชีพวางสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีการโทรมาทางไลน์นะครับ จนผมได้โทรไปหาเองนะครับ แล้วก็เปิดกล้องด้วย แต่ปรากฏว่ามิจฉาชีพก็ไม่ยอมรับสายครับผม มันคงเริ่มรู้สึกตัวแล้วครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆ ก็เอาไว้เป็นประสบการณ์นะครับ เผื่อโดน มิจฉาชีพโทรมาหานะครับ จะได้ไม่โดนหลอกกันครับผม ลักษณะเช่นนี้แบบนี้เสียงแบบนี้แล้วก็ อุบายลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อครับผม ให้กดวางสายหรือว่า พูดคุยเล่นกับมันก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องไปหลงโอนนะครับผม ก็หมดแค่นี้ครับผมคลิปก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ รับชมนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆจะเอามาเปิดให้ฟังใหม่ครับ ขอบคุณครับ